สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าออพาเพลินๆพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนนะคะ ตอนนี้ทุเรียนของป้าออนะคะ อายุได้ 11 เดือนแล้วนะคะ ค่ะป้าออก็ให้เพื่อนๆชมทีละต้นนะคะ ทีนี้ป้าออก็จะบอกว่าความเป็นมาของทุเรียนของป้าออนั้นเป็นมาอย่างไรนะคะ เดิมทีก็จะ เป็นที่นานะคะ เป็นที่นาทำนาได้ครั้งเดียวค่ะ ป้าออก็คือไม่ทำเพราะว่าทำเองไม่ได้ก็แล้วก็ถมที่นะคะให้สูง เอาดินมาถมนาให้สูงขึ้น แล้วก็ทิ้งไว้ไปพักหนึ่งป้าออก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ก็คิดก็จะปลูกทุเรียนค่ะ ตั้งแต่นั้นป้าออก็ลงมือ โดยเริ่มสั่งซื้อดินอีกนะคะ และก็เป็นดินลูกรังค่ะ ให้เขามากองไว้เป็นโคกเป็นโคกนะคะ ป้าออก็ได้พันธุ์ทุเรียนมาแล้ว ตอนนั้นก็ต้นละ100ต้นๆนะคะ ก็เอาทุเรียนนั้นไปวางบนโคกนะคะ ไปวางบนโคกนะคะ โดยที่ไม่ต้องขุดหลุมอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ดูแลเขานะคะ ดูแลไม่มากค่ะ เพียงแต่รดน้ำนะคะ แต่ก็มาดูทุกวันเลยนะคะ รดน้ำโดยใช้มือขนนี่นะคะ ใช้กระบวยตักจากคลองลำธารข้างๆ แล้วก็ขนมารดขนมารดทุกวันนะคะ ช่วงปลูกใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกเราก็หยุดรด แต่ถ้าวันไหนแล้งเราก็ขนนะคะป้าออปลูก 60 ต้นนะคะ เนื้อที่ประมาณไร่ครึ่งนะคะ ก็เกือบ 600 ตารางวาค่ะ ไม่ถึง 700 นะคะ 600 กว่าๆค่ะ ทุเรียนก็โตวันโตคืนค่ะ ทั้งๆที่ไม่ค่อยจะใส่ปุ๋ยสักเท่าไหร่นะคะ ถามว่าใส่ไหมใส่บ้างนะคะ ใส่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่อาศัยฝนดีน้ำดีและก็เอาใจใส่เขานะคะ ตอนช่วงร้อนๆป้าออก็หาฟางนะคะ มาคลุมดินเอาไว้นะคะ ป้าออก็ได้ข้อคิดจากการปลูกทุเรียนนะคะ ซึ่งป้าออก็มีน้องชายได้ช่วยนะคะ เขามาดูแลทุกวันนะคะ ด้วยความรักและเอาใจใส่ ป้าออก็เชื่อว่าต้นไม้เขาก็มีชีวิต ก็เมื่อมีคนดูแลเอาใจใส่ เขาก็โตวันโตคืนนั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ป้าออก็อยากจะฝากข้อคิดว่าการทำอะไรถ้าเราเอาใจใส่มุ่งมั่น ทุกอย่างมันก็เกิดผลทั้งนั้นนะคะ ค่ะต้นทุเรียนป้าออก็เหมือนกัน ซึ่งผิดกับต้นทุเรียนเจ้าอื่นที่อายุไล่ๆกันนะคะ ของป้าออก็จะงดงามเนื่องจากมีผู้ดูแลเอาใจใส่เขาทุกวัน และก็พูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุเรียนนะคะ <laughs> คลิปนี้นะคะป้าออก็พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนเป็นรายต้นเลยนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยโดยที่ป้าออได้ให้เล่าถึงความเป็นมาของทุเรียนของป้าออ ซึ่งตอนนี้เขาก็อายุได้ 11 เดือนแล้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กน้อยก็กำลังน่ารักเชียวค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าออก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ และก็ให้มีความสำเร็จทุกประการก็ลากันก่อนแค่นี้นะจ้าบ๊ายบาย